สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายสกอร์168เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องกันมาเล่นเกมสร้างนะครับผมนะก็เป็นยูทใหม่เนาะครับเนาะทุน8,000นะครับมาเดี๋ยวเราจัด spin ไปที่ bet 100เลยละกันนะครับผมนะ ก็จัด spin ที่ 7,500ลุยครับผม มา เอาอันดับแรกก็สวัสดียามแลงเนาะครับเนาะ <laughs> มา เอาก็ค่ายสกอร์168นะครับผมนะก็เป็นค่ายเปิดใหม่นะครับผมนะเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผม combo ต่อเนื่องไว้ก็แตกจังสีจังสีนะครับก็เต็มเก่งครับผมสวย เอา combo ต่อเนื่องครับผมเอ้ยบอเหลียครับผมเปิดมาบางแรกแหกมันครับผมซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับเนาะหวานเจี๊ยบครับผมสวยงาม ว้าวครับผม สวย ไว้แตกสองไว้แตกสองไว้เอาไว้แตกสองพี่น้องมี combo ต่อเนื่องเทแน่นอนนะครับผมนะจังหวะนี้ก็เอฟเก่งครับผมสวย ได้สี่ครับผม เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังไงอีกแล้วนะครับ big win ไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะสวยพี่สวย เอ้ยสวยงาม เอาที่เหลือกำไรเน้นๆครับผม ทุนเขาได้คืนแล้วที่เหลือกำไรเน้นๆนะครับ ไว้ เอาเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆโอ้ย เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเปิดแรกแหกหมันนะครับผมนะได้กำไรเนาะครับเนาะได้กำไรมา1,100นะครับผมนะ <laughs> อ่ะมาเอาใส่ต่อเลยนะครับผมนะ ลุยครับผมเซิงมาดีนะครับผมนะ ไม่แลกแตกไป1,100นะครับผม ไม่ที่สองมาเบิ่งกันนะครับจะแหกหมานบ่นะครับผม สวยงามไว้แตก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  สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้เคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งมาสวยงามบักนี่ก็เอฟเก่งครับผม เอาบตัวเนี้ยบ่สวยงามเว้ยเอฟเก่งอีกครับผมเอาบตัวเนี้ย เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังไงแตกกับเมกาไปหนึ่งเทนะครับเนาะหวานเจี๊ยบครับผมเปิดแรกแหกหมานแล้ว ไว้ เอาละเอาละ 5,500แล้วนะครับผมนะตัวนี้เนาะครับเนาะ เอา โอเค เฮ้ยสวยงามเฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสามไว้แตกสาม โอ้ยไว้บ่แตก โอ้ เขาเจ๋งซะหน่อยเฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสามเอ้ยไว้แตกสองสวยงามเอาแล้วไงเคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งสวยงามว้ายเอ็มเก่งกระเปิม ขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียง เอ้ยขบวนตอนเนียงแม่ขบวนตอนเนียงขบวนตอนเนียงสวยงามเอาแล้วไงไว้แตกเอาไว้แตกได้ใส่นะครับบอกนี้ก็เอ็มเก่งกระเปิมสวย เอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบังไงแตกครับผมก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทเนาะครับเนาะสวยสวยสวย เอา ไม่นี่แม่แตกไป17,000แล้วครับผม สวยงาม ไว้แตกคู่ไว้แตกคู่ เอ้ยสวยงาม A1 A1 สวยงามพี่น้องเอ้ยมาเลยก็เอฟเจ๊กระเพบ มีต่อปะ บอกแล้วอาถรรพ์ยุทธใหม่ <laughs> เฮ้ยสวยเฮ้ยไว้แตกไว้แตก ไว้แตกสวยงามเอาละไงจังหวะนี้นะครับผมนะบ้างไงครับพี่น้องเอ้ย เอฟเจ๊กระเพบสวยงาม เอ้ยเรียบร้อยครับผมบางไงแตกอีกแล้วครับผมเอาเมกาไปหนึ่งเทนะครับเนาะสวยสวย โอเคเรียบร้อยครับพี่น้องงั้นก็จบข้อล้อนะครับผมนะ ก็จบไปที่230เท่าเน้นๆไปหนึ่งเทนะครับเนาะ หวานเจี๊ยบ <laughs> เอาโอเคครับผมก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะก็ สั้นๆกระทัดรัดเข้าใจดีนะครับผมนะก็คืออยู่นะครับกับเกมสร้างนะครับเนาะเอาโอเคครับผมนะเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับผมนะแตกแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็ไป เอาข้ามุย